สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel พี่น้องมื้อนี้บ่าวจรก็ออกมาให้มาหน้าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสเนาะ ก็สิมาแกงปลากินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวเที่ยงอยู่เที่ยงไห่เที่ยงนาเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวครับไปเบิ่งไปสรุปกันเลย ปลาเฮาก็หั่นไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง
กบมันเล่นด้วย
เป็นปลา น้ำขอนเนาะพ่อเพิ่นไปสะตามไหนา มีปลาดุกปลาขอนน้อยเนาะ นี่ก็เป็นผักเฮาสิมาแกงใส่เนาะพี่น้อง มีส้มน้ำโมงเนาะแล้วก็ใบย้อนบักบวบเนาะ อันนี้ก็เป็นหม้อต้มหม้อแกงเนาะ บ่จอนก็สิข้างน้ำไว้ก่อนเนาะพี่น้องรอให้น้ำมันเดือดให้น้ำมันร้อนก่อนเนาะ อยากสิเอาปลาใส่ บ่จอนก็สิเอาส้มใส่ก่อนเนาะ สิเอาใบน้ำโมงกับ หัวสิไคร้ใส่ก่อน ระหว่างรอน้ำเดือดเฮาก็สิมาตำพริกกับข้าวเบื่อไว้เนาะพี่น้อง ไว้ใส่แกง ตอนนี้เฮาก็ตำแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิเอามาใส่หม้อเนาะก็สิเป็นน้ำหมักพริกข้าวเบื่อกับ น้ำปลาแดกเนาะ มาใส่หม้อแกง ระหว่างรอหม้อเดือดเนาะมาเบิ่งสะพอนเพิ่นเด็ดผักพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สิเป็นยอดผักบวบ
เด็ดยอดหมกบวบเนาะ มันบ่ค่อยมีลายปานใดพี่น้องถ้ามีลายใส่ลายๆเขามักกินเนาะ มันยังบ่มากยามนี่พี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวจังเนาะมันมากเนาะ
แกงปลากินข้าวเที่ยงพี่น้องอยู่ไร่อยู่นา ตอนนี้หม้อก็เดือดได้ที่เนาะพี่น้องมาจอนก็สิเอาปลาลงเนาะบัดนี้ เอาปลาลงหม้อแล้วตอนนี้เราก็สิมาปรุงเครื่องเนาะพี่น้อง ใส่ผงนัวเนาะ ลงด้วยเกลือพี่น้อง แกงปลาเฮากะเครื่องกับบ่มีหยังหลายเนาะใส่ปลาแดกแป้งนัว เกลือมักพริกเนาะ แล้วก็ผัก เฮากะสิรอให้ปลามันเปื่อยเนาะพี่น้องจังสิใส่ผักลงเนาะ ระหว่างรอปลาเปื่อยบ่าวจอนก็สิมาเก็บผักนางตู่เนาะพี่น้อง ตู่ตามโพนเนาะ ขาดบ่ได้ก็คือผักนางตู่เนาะพี่น้อง ตัวกำลังเป็นเนาะพี่น้องกำลัง ป่ง มันเป็นต้นน้อยๆ ก็สีเด็ดมาแต่ยอดมันเนาะ ก็สิมีหลายต้นอยู่เนาะพี่น้องมันก็ออกยางยายกันไปเนาะ ช่วงนั้นในมันหล่นเนาะ กระจายกันไป สิออกไปรอบโพสเนี่ยเนาะ ต้นนี้อยู่ใกล้หมู่เลย ไปใส่แกงปลามันมีกลิ่นหอมเนาะ เฮาก็บ่ได้เอาหลายเนาะพี่น้องก็เอาพอได้ใส่เนาะพอได้ใส่มีกลิ่นหอม ตอนนี้ปลาเฮาก็สิเปื่อยเนาะพี่น้องเฮาก็สิเอาผักลงเนาะ ใส่ผักลงมันจะมีหน้าตามีสีสันเนาะ
ปลาเปื่อยไปแล้วบ่จักเนาะ
บ่ทันเปื่อย ใส่ผักลงก็เริ่มมีสีสันนะ แกงปลาเฮา ปลากระบหลายปานใดเนาะพี่น้องปลา 3-4 ตัวเนาะ ปลาดุกตัวหนึ่งแล้วก็ปลาขอน้อย 2-3 ตัว รอให้ผักมันสุกก่อนเนาะ หม้อเขากำลังพดเนาะผักก็เริ่มสิสุกแล้วเนาะพี่น้องบ่จอนก็สิเอาผัก นางตู่ใส่เนาะ จังหอม ผักนางตู่ใส่แล้ว กลิ่นเริ่มมาเนาะพี่น้อง ปลาเขาก็สุกแล้วเนาะพี่น้องเขาก็จะมาปรุงเนาะบัดนี้ หน้าตาแกงปลาเขาพี่น้อง
ตักมัน เฮ็ดไว้ดักเนาะหน้าคือแดง หอมยอดหมักบวบ
นี่แต่ผักแกงปลาเขากัน
ตอนปลาบ่เฮ็ดเลยพี่น้อง ปลามันบ่หลายเนาะ
พอดีกินบาทเดียวเนาะ พี่น้องเมนูกับข้าวเที่ยงเฮากะ มีแกงปลาเนาะแล้วก็เจียวมักพริก กะอูปลาซิวแต่เช้าพุ่นเนาะเหลือพอแต่ติดถ้วยพี่น้อง ปลาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันแกงปลาแซ่บๆเนาะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อแกงปลาเนี่ย
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันเด้อ
ข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้องแกงปลาแซ่บๆเนาะ แม่เพิ่นบ่ได้กินเนาะเพิ่นบ่อยากพี่น้องเลย เพิ่นกินข้าวบ่แซ่บเลยกินหยังเพิ่นก็กินข้าวบ่แซ่บเนาะ กินทำคนเนาะ
กินยา <laughs> ยามขมิ้นอยู่ห้อง
แต่เก่ากินแซ่บยำยาบ่
วายยา
กินยากินข้าวบ่แซ่บ
ฝนบ่ตกเนาะปลามันก็ เริ่มค่อนนะ
กิน ตำกิน สามอย่างประกอบกันละเอง ยาดำไม่ได้ขายหวยค่ะ
ยาดำแบบน้ำ
โอ้ยสวยนอนดิ สวยไม่อุ่น ตอนนี้อีกตอนคืนเลย โอ้ตาคำฟัง
แกงปลาคอ
เอ้า ใครสิกิน
เนี่ย
ปิ้งกบแห้งพี่น้อง มันร้อน
เนี่ยพี่น้อง
กบหมูกบเปียกมันบุก
โอ้หอมขนาดเลย
กบแห้งลอกคราบออกเนาะลอกหนังออก หอมหัวสิไข่บ่ ฮ้อนฮ้อน
โอ้ยชอบงู
มันนอนบ่งัวหรือบ่เนาะ
เดี๋ยวนี้อ่ะ คนปลาเข่าแล้วยังไม่ได้กินนะ ปลาไม่กิน
แต่ลายมือเนาะ
ปลาแต่ในเดือน9เดือน10ปีไม่เข่าเสียยังว่า เดือน10ค่อยมันปลา
ยังสิตกอยู่หรอวะ คือว่า ถ้าวันที่ได้แหละสิมีผล
บุตก หอยบัว แท่งน้ำบุมีน้ำใช่ คนบุตก
บ่ตกหลายมื้อเนาะฝน
ตกก็เจ็บ ถ้ามันเต็มอัดนี่มัน
ไว้กินเนาะไปกินมันยามฝนบ่ตก เบิดชามอันนั้นนะเฮ้ย
แต่ตกก็คือเก่า
ยามหน้ามาทำเราเมืองฟ้าคอน
มันมีวันใดบ่ หอมเนาะเอาบวกเนาะ น้ำมันหมากนะผัก
บก
นะฮะดอกเบิ่งว่ามีบนใดนะ
ในห้องของเสื้อใหญ่ฮะ ไปซีไหลได้เห็นหวานอยู่
มันแห้งแล้วเนาะ
ในห้องนะเขาเฮ็ดอยู่ประชิวอยู่ บกของเราไปเบิ่งนะ
โลกหิน
เอาน้ำแห้งบ่หรอก ประชิวมีตัวใหญ่แล้วนะฮะ
เด็กเอือบเห็ดปลาแดกนี่นะคะ ว่าเอือบบ่แซ่บเห็ดจะได้ก็บ่แซ่บปลาแดกคือว่า
ไม่ใช่
แม่มันผูกเอือบ
ประชิวคอนวัดนี่ฮะ
เศร้านี่
เออ
นี่เอือบนี่เขาบอกว่าเต็มเลยน้อย
คุณมาตกลายมือปลาจนคอน
น้ำแห้งแล้ว งากันให้
งมกินหวาน
ฮะ
เป็ดงมกินหวาน
เออ
ชาววานนี่เลียว
ยังแต่เป็ดอะไรมันกินเบิดเนาะ
ชาววานนี่เลียวเห็นทีมันแล่นงูอยู่สงสัยปลาปากน้อย
เออ เป็ดกินหมดน้ำขุ่นหมด
โรงแรมวานเขาก็น้ำขุ่น
ปลาก่อนคนบ่เห็นเป็ดกินเบิดปลา เป็นปัญหาหรอก
เป็นแต่เป็นตัวเดียวนั่นบ่
เฮ้ยมอง
เบิดหมูอะมันลงมันหลอกไปเลย
ตัวเดียวมันขึ้นมาแล้ว
มันอยู่ลุ่ม เป็ดกินแล้ว
เป็ด11โตนั่นแหละเป็นหัวลง ลง อันนี้ปูนางไปหามันนั่นฉลาด
มันครบนะ
ฮ้อน ก็มีลมอยู่หั่นฮ้อนฮ้อน
ก็เอาเห็ดแล้ว เห็ดดิน
คืนนี้ก็เอ้ารีรอได้เมื่อคืน
อ้าวคืน
เออฮ้อนรีมันจะกลับมันฮ้อนจะเมื่อคืน
จะมีลม เอาข้างล่างข้างล่างติ๊ก นอน
เลือกคนว่ามีลมแล้วมันหู จะปลดพยางนั่นลง เจ้าแพว เอาลูกอีเต็มเมืองกับบ่มาเอามาอย่างมาเนาะ
มันบ่มาพามันหรอมาอาบน้ำบ่บ้าบ่อยากไปหรอเขา
คนใส่ธงยางลงมาหา
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับบ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสีดีพี่น้อง
ไปด